สวัสดีครับ เพื่อนๆ ผู้ติดตามวิถีชาวนายุคใหม่ วันนี้มาดูการใช้งานรถคูโบต้า L3608 SP นะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่อง เราก็มาดูความเรียบร้อยของเครื่องยนต์อันดับแรกนะครับ เราก็มาดูน้ำมันเครื่องเป็นไง โอ้ ต่ำกว่าขีดนิดนึง ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ต่อมาก็มาดูน้ำมันไฮดรอลิก เวลาใช้งานเราใช้โฟร์วิล ล้อหน้าก็หมุน ล้อหลังก็หมุน เราก็ต้องดึงคันโยกเพื่อที่จะปรับเฟืองให้มันไปที่สี่ล้อนะครับ นี่ดึงขึ้นมาครับ การดึงขึ้น แล้วตอนที่เราเลิกทำงานแล้ว เราจะดันลงยาก วิธีการก็คือถอยมาใส่คันโยก ถอยไปนิดนึง แล้วจึงจะกดลง แล้วจะกดลงง่ายนะครับ เราปรับฐานเพื่อที่จะคุ้ยดินให้มันร่วนขึ้นมาก่อน แล้วเราจึงจะทำการดันขี้ดินได้ ดินปรับระดับแรกได้แค่นี้ก่อน แล้วก็คิดว่าระดับดินได้แล้ว เราก็จะมาปรับดินที่มากองอยู่ตรงนี้ให้เสมอ เพราะว่าอาม่าบอกว่าจะลาดปูน มันก็ต้องทำให้ดินให้เรียบ <laughs> อาม่าแกเอาหญ้าออกก่อน หลังจากไถไปประมาณ 30 ถึง 1 ชั่วโมงได้ ก็จะปรับสภาพดินได้แค่นี้ แล้วก็ย่ำ ปรับแล้วก็ย่ำ ย่ำแล้วก็กด ถอยไปถอยมา คิดว่าจะเทปูนก็พอดีแหละครับ ช่างมาเทก็จะปรับดินให้สภาพ มันก็จะสูงไปทางรถไถที่จอดอยู่ทางนู้นนะครับ นี่คือความสามารถของ 36 แรงครับ ทุกอย่างเรียบร้อย ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการดันพื้นที่ตรงนี้ให้กับอาม่า คลิปนี้วิถีชาวนายุคใหม่ ก็นำเสนอเพียงแค่นี้ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ถูกใจอะไรยังไง สวัสดีครับ